บักฮุงงามๆแท
ไอ้เคย
้ หยัง
ไปได้เวลาแล้ว
ได้เวลาแล้วบ่
เออไป
ไปไปทางนี้ตัว
ฮะ
ทางนี้
เออลืม
โอ้ยนี่หลงทางแล้วมึง
เอาอีกแล้ว ไอ้เขยกับน้องเมียนี่สองคนนี่มันเอาอีกแล้วเทื่อก่อนกูยังบ่เซาคิดเด้อว่าสูไปเฮ็ดอีหยังกันอื้อแบบนี้ต้องนำไปเบิ่ง
ไปไปเสีย
ไปไปมาพี่
ทันบ่
เอาห้องไม้พุ่นเด้อ
เออผมไม่พูดละ
เออ
หยุดสิพากันไปไส
ฮะ
เอา
สิพากันไปไส
ไป
ไปเฮ็ดคือเก่า
ไปห้องไม้
ไปเฮ็ดอีหยังคือเก่า
เอา
ไปเฮ็ดแนวเคยเฮ็ดหั่นแหละ
ป๊าดเฮ็ดแนวเคยเฮ็ด
อีหยัง
เออ
ไปเฮ็ดอีหยังแนวเคยเฮ็ดนี่เป็นหยังต้องมีศาสตร์ตลอดเลย
เวียกเก่าหั่นแหละเอ้ย
เวียกหยัง
เอาอันไอ้เคยหั่นเด้ไอ้เคยบอกเมียเจ้าแม่
นี่ละนี่ละเห็นบ่คนซาว่าไอ้เขยกับน้องเมียมันเป็นกันนี่มันแม่นอีหลีเด้นี่
ข่อยไปก็
เป็นอีหยัง
ข่อยไปกับมันมันก็มีรายได้ดิข่อยก็ให้เงินมันนี่ล่ะ
เออแม่น
คุณน่ะ
เออ
เออ
อีแสงมึงเป็นน้องกูเด้อ
ก็เขาเป็นน้องเจ้าหั่นแหละ
มึงเห็นแตหนาเงินหวะมึงเห็นแตะแกงเงินหวะ
เจ้าก็บ่เคยให้เฮาเนาะ
เออ
กูบ่ให้แล้วมึงก็บ่ต้องจำเป็นว่าต้องมึงสิมาเฮ็ดจังซี่
เอาเฮ็ดน้ำเจ้าเจ้าบ่ให้เฮาเฮ็ดน้ำไอ้เคยไอ้เคยให้เนาะ
เออ
ป๊าดอีแสงฟ้าดินมึงดูฝนตกฟ้าสิฮ้องสิเหลื่อม
ฝนตกแล้วเจ้าสิปะ
บ่ย้านฟ้าผ่าหวะ
เออ สิมาย้านอีหยังโอ้
เฮ้ย
ปาดปาดปาดบอกมาเลยจะสิอยู่นำข่อยหรือสิอยู่นำอีแสง
ก็อยู่นำมันก่อน
อีหยัง
บ่ได้
ข่อยจ้างมัน
ป๊าดเจ้าจ้างมันพุ่นน่ะ
บ่ซั่นเฮาเอาเงินไปลาเด้อ
เบ้ยเวลาจังไดมันต้องลกก่อนต้อง
ฮะ
จ้างมันมาลกขนกีตาแล
มาของคนเอ้ย
เจ้าลกบ่ดี
อีหยังล่ะ
มาข่อยสิลกให้
บ่ได้มันหนีบหนังข่อย
เจ้ามาเฮ็ดจังซี่มันบ่แม่นแนวเด้เฒ่าคนไทบ้านไทเมืองเขาเจ้าเห็นสหอบสาดจังซี่เขาเจ้าสิคิดว่าจังใดเขาเจ้าบ่ได้คิดเด้ว่าเจ้าสิไปลกคนขี้ตาแลกันนั่นน่ะ
อ๋อเพิ่นคิดว่าเฮา
เศร้าเว้า
เพิ่นคิดว่าเฮาสิเบิ่งหมอลำ
<laughs>
เอามันเป็นอิหยังลกขนกีตาแลซื่อแหม
เอา
มันดีซั่นบ่
เอาก็ดีตัว
ดีตัวเทื่อละห้าสิบบาทพุ่น
พูดน่ะ
เตี้ย
มันก็มีรายได้
เออ
ลกไปลกมามันบ่ได้มีแนวอื่นบ่
บ่แล้ว
บ่มี
บ่บ่เลือดยิ้มคือเจ้าเฮ็ดนี่
เตี้ย
เออ
เออ
ไปไปสัน
ไปซั่น
ไป
เด็กกูฮู้เด้อว่ามันมีแนวอื่นเนี่ย